เก้าสิบนาที X เจาะลูกหนังครับ PBDS by Turnpro Survival ครับ
ฟุตบอลเลยเออ ครับ
ห้าลูกดับไฟ
อืม
UCL ฟุตบอลเดินสาย
อืม
เริ่มรอบ แปด ทีมสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ดครับวันอังคารนี้เลยเดือน
ครับผม
ครับ
อืม
นี้เลย
อืม
โหก็ต้องบอกว่าคู่แรกเนี่ยก็เดือดแล้ว
อืม
น้องมีตังบาย บี เอส อาร์ อ่าบ้านเศษเหล็กเจอกับสุรลักษณ์
ครับ สุรักษ์เนี่ยทีมบอสผมมะเนี่ย
เฮ้ย
ทีมลูกพี่ผมมะเนี่ย
เฮ้ย มึงเอาใจว่ะ ไอ้นี่อยู่เป็นว่ะ
เอ้ยของจริงอยู่แล้วเอ้ามันของแท้อยู่แล้วเนี่ย
ไอ้ตัวนี้อยู่เป็นอ่ะก็ยอดทีมจากอุบลราชธานีนะก็
เออ ครับ
บ้านลูกพี่เราเอง
ครับ
อืม
อ่ากัปตันแปะ แล้วก็อีโมอ่าอาโมชั่น X แกรน
อืม
ครับ
อันดามันครับ ในรอบสองทุ่มเจอกับ ทู แซดแชมป์ครั้งแรกของ
ครับ
UCL เลย นั่นก็คือ ทูแซด
อืม
X ห้างทองลุงโลด คู่ที่สามครับโหน้องเชลซี X ฮิมฮิมแม่สอดเจอกับห้างทองลักษิริไทยถาวรลุงโลดอ๋อก็ต้องบอกว่าเป็นทีมใหญ่ชนทีมใหญ่
อืม ครับ แบบ อืม
อืม
ผมกล้าพูดเลยว่าคู่นี้คนดูทะลุหมื่น
เออ เฮ้ยแตกแสนเลยคู่นี้
เออ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ช่องอ้ายขนลุก
โอ้ยอ้าวเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้ว เอฟซีช่อง
ลิขสิทธิ์
เก้าสิบ นาที
ครับ
ฝากกดติดตามแล้วมาช่วยแชร์ไลฟ์สดด้วย
อืม
ทุกคู่
อืม
ครับ
แล้ววันนี้แล้ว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 ในปีนี้วันสุดท้ายนัดชิง มีน้องๆจากปีกไม้ด้วย
อืมนี่เลย
อืม
ปี
เนี่ยพี่ชายผมพ่อพี่ชายผมชอบพี่เบนซ์พี่
อะไรวะเนี่ย
อืมอืม
เบนซ์ อืม
มีใครไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยหมดเลยว่ะกลับไปคู่สุดท้ายกันต่อครับ
เออ เออ
วันนี้ก็
แล้วจะมีบางนานภาคสองไหมเนี่ย
ไม่มีบางนานคนดี
อะ เดี๋ยวผม
รักบางนานครับเนี่ย
ผมไม่เชื่อไม่เชื่อได้ไหม
นำเคลียร์กันเองนะกูไม่เกี่ยวนะ
เออ
อ่ะก็น้องเชลซีเนี่ยกับไทยถาวรก็มา
เออ
rematch กันเนื่องจากในรอบแบ่งกลุ่มเจอกันเป็นน้องเชลซีชนะมา
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ส่วนคู่สุดท้ายในรอบสี่ทุ่มก็ต้องใช้คำว่าบิ๊กแมตช์แหละอ่ะมันก็บิ๊กแมตช์ทุกคู่แหละแต่คู่เนี้ย
อืม ครับ อืม
มันมันมันล้างตากันหน่อย มันต้องต้องเอากัน
อืม
อืม
หน่อย ประภาคารเนี่ยปีที่แล้วเป็นแชมป์
อืม
จินภัทรเป็นรองแชมป์ในปีที่แล้วมาเจอกันในวันนี้รอบแปดทีมสุดท้าย
ครับ
และปีที่แล้วคือจินภัทรน่ะนำก่อน สี่ศูนย์ น่ะ
อืมอืม
ถ้ายิงลูกที่ห้าได้คือดับไฟเลย
เออ
อืม
ไม่ต้องแข่งต่อเลย
ครับ
ครับ
แต่จินภัทรไม่สามารถยิงลูกที่ห้าได้
กลับมาแพ้
กลับมาแพ้ ห้าสี่โอ้โหโคตรเดือด
เดือดจัด เดือดมาก
แล้ววันนี้เจอกันที่ภูเก็ตในรอบสี่ทีมสุดท้าย จินภัทรชนะด้วย
ครับหืม
อืม
เนี่ยเก็บความแค้นกันมา เก็บความแค้นกันมา
อืม
มาระบายกันต่อ
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันอังคารนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง
ครับ
เก้าสิบ นาที วี สอง ด้วยในเพจ Facebook กิจกรรมครับ ก็สามารถดูหน้าเพจได้เลยเดี๋ยวทางแอดมิน เก้าสิบ นาทีลงกิจกรรมให้เรื่อยๆ
ครับ
ครับ
มีแจกเยอะครับ มีแก้ว มีเสื้ออ่ามีเสื้อเชิ้ต แล้วก็มีมีมีเสื้อเสื้อโปโล
แจ็คเก็ต
อ่าแจ็คเก็ต มีแก้วอ่าแล้วก็มีอะไรอีกวะ ลืมอ่ะ
อืม
อ๋อมีบ้านพร้อมหนี้สินด้วย
อืม มีบ้านพร้อมหนี้สิน
นะครับ ถ้าใครทายถูก
ฮะ
อืม
มีบ้านเดียว
เออ
อึ้งเลย โอเค <laughs> ก็ประมาณนั้นก็คือมีกิจกรรมดีๆมาแจกด้วยครับ แล้วก็ก่อนที่จะทิ้งท้ายกันไปในรายการ
ครับ
UCL เสร็จก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่า ฟุตบอลเงินล้านที่จังหวัดอุบลราชธานีครับกับตันแปะ
อ่า ครับ
และก็พิต้าซักเซสแล้วก็ เก้าสิบ นาทีของพวกเราเนี่ย
อืม
ครับ
ประชุมกันมาเกือบครึ่งปีกว่าจะได้รายการนี้ครั้งที่สอง
โอ้ย
อืม
เชียร์บอลชมเทียนครับ เก้าสิบ นาที
เอาได้ได้ยินว่าประชุมกันแค่สิบนาทีเองไม่เหรอตอนเมาอ่ะ
อื มก็พูดให้เป็นการเป็นงานด้วยดิไลฟ์สด
เอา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 โอเคโอเคเอา
เออ คือเอาตรงๆแหละเขาประชุมกันตอนเมาครับวันนั้นน่าจะหมดประมาณสามลัง
เออ อืม
ค่าสมัครหมื่นสองที่หนึ่งได้ล้านหนึ่งอ่ะ
ครับ
มีที่ไหนแล้วรับแค่เจ็ดสิบสองทีม
อืม อืม
เออ
ครับ
รับน้อยมาก
ครับ
ค่าสมัครยังไม่ถึงเงินรางวัลเลย
อืม
อืม
ที่สองแสนหนึ่งแบบเนี้ยโอ้โหที่สามกับที่สี่ที่สามรวมทีมละห้าหมื่น
เออ ครับ
ครับ
ก็คือเป็น feel ที่แบบค่าสมัครยังไม่ได้ ยังไม่ได้เงินรางวัลเลย
เออ
อืม
ยัง
คือจัดเอามันน่ะไม่
ยังไม่คืนทุนเลยอ่ะใช่ไหม
เขาไม่ได้จัดเอากำไรเขาจัดเอามันนี่ก็คือความยิ่งใหญ่ในฟุตบอลเดินสายของเก้าสิบนาที
อ๋อ อืม ครับ อืม
ครับ
เพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ
เก้าสิบนาที
เก้าสิบนาทีอ่า
อ่านี่ไง ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยฝากกดติดตามไว้ด้วย
อืม
ครับ
แล้วกันครับ
ครับ
ถะสามแพลตฟอร์มเลย
อืม
อืม
เพจ Facebook ตอนนี้บินไปแล้วสร้างใหม่
ครับ อืม
เก้าสิบนาที วี สอง
กำลังกลับมาเออเออครับ
อ่ากำลังกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมเพราะว่าเก้าสิบนาทีเป็นแบรนด์ที่
เออ
ตีตลาดในฟุตบอลเดินสายได้แล้วยิ่งใหญ่มากนะแล้ว
ครับ
ใช่
ก็ YouTube ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แล้วก็
อืม
TikTok ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้ก็ขออนุญาตไปนอนก่อนแล้วกันหิว
ครับ
ครับ
เบียร์ว่ะ
อืม
ไปต่อก่อนฉลองแชมป์
ฉลองแชมป์ครับใช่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 ก็
อืม
ผมไปขับรถแห่ก่อน
วันนี้ ออกรายเอ้ยเราออกรายการทั้งทั้งทั้งก่อนเกมและหลังเกม
อืม
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะผมไม่ค่าตัวไม่ต้องโอนให้ผมครับ
อืม
สิบป๋องพอละ
อืม
สิบป๋องพอจบนี้โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน
เออ เออ
ครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณครัับ
บ